สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือไม่ได้พาเล่นเกมไปนานมากนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่เราจะตัดคลิปทยอยตัดคลิปเอามาลงทั้งเกมแล้วก็เดินทางเนาะก็เดี๋ยวปล่อยเกมก่อนแล้วเดี๋ยวจะปล่อยคลิปเที่ยวอินเดียแล้วก็คลิปรีวิวอินเดียคลิปต่างๆนานาที่หลังเนาะเดี๋ยวเราเอาเกมก่อน คือช่วงนี้จะเล่นเกมบ่อยนิดนึงเนื่องจาก อารมณ์ค่อนข้าง down มากๆนะอารมณ์ไม่ค่อยดีสิ่งเสียงจะร่าเริงแต่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยเลย ในหลายๆ mood ก็คือไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เราก็เลยอะ เล่นเกมเนาะดึง mood ตัวเองกลับมาให้ได้จะได้ทำงานต่อเนาะโอเคก็เราจะไป Battle ใน Harry Potter กันไม่ได้เล่นนานมากจริงๆ ก็คือจริงๆเคยทำคลิปแนว Battle ไปแล้วใช่ปะแต่ว่ารู้สึกเหมือนตอนนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักเกมนี้ดีเท่าไหร่วันนี้เราก็เลยจะมา
พาไปดูการจัด deck นะคะสำหรับ Battle เสียงสะท้อน เบลลาทริกซ์ เลสแตรงจ์นะคะ deck ก็คือสำหรับไพ่เลยก็คือการ์ดนั่นเองนะ
สำหรับมือใหม่แบบเออเพิ่งเล่นนะไม่รู้จะจัดการ์ดยังไงไม่รู้จะเลือกอะไรก็ไปดูกันเลยนะคะอันนี้เราก็ไม่ได้มือโปรมากมายนะแต่ก็พอจะรู้อะไรบ้างหลักๆแล้วก็คือที่เราต้องรู้จักคือเสียงสะท้อนก่อนนะคะเสียงสะท้อนเบลลาทริกซ์ เลสแตงแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าแฮกริดหรือว่าคนอื่นๆเสียงสะท้อนก็คือคนที่จะมาเป็นพลังเสริมในการ battle ของเรานะคะซึ่งตรงเนี้ยเอ่อเราจะจัดการ์ดแบบไหนก็ให้อิงจากเสียงสะท้อนเป็นหลักนะคะแล้วมันจัดยังไงใช่ไหมแล้วต้องเลือกการ์ดแบบไหนมันต้องเริ่มที่เสียงสะท้อนก่อนอะเข้าไปดูในเสียงสะท้อนเราก็จะเห็นว่าเนี่ยเสียงสะท้อนแต่ละเอ่อ แต่ละคนแต่ละแต่ละตัวหรือแต่ละคนดีว่าอ่ะแต่ละคนนะคะเพราะนี่เป็นคนใช่ไหมแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมี การ์ดที่ต่างกันนะเราต้องอัปเกรดก่อนนะคะแบบว่าอัปเกรดจากเสียงสะท้อนเลเวลหนึ่งอันเนี้ยลองอัปเกรดดูนะคะตอนแรกมันก็จะมีแค่ไม่กี่การ์ดใช่ป่ะพอเราอัปเกรดปุ๊บมันก็จะมีการ์ดเพิ่มเข้ามาแบบนี้อันนี้ก็คืออัปเกรดละ พอเราอัปเกรดได้แล้วได้เสียงสะท้อนมาแล้วได้การ์ดถึงเสียงสะท้อนแล้วเราก็จะเห็นเห็นไหมว่ามันมีการ์ดที่เป็นการ์ดธรรมดาไม่ใช่การ์ดทองหรือการ์ด rare อะไรนะคะหมายถึงการ์ดที่มีออร่าสีฟ้ากับการ์ดที่ไม่มีออร่าสีฟ้าทุกคนเห็นใช่ไหมสีฟ้าหรือสีเขียววะเอาจริงอ่านั่นแหละค่ะให้เราดูตรงนี้นะคะเข้าไปดูเดี๋ยวจะให้เห็นชัดอันนี้ก็คือไม่มีไม่มีออร่าสีฟ้าอะไรเลยใช่ปะ อ่ะไม่มีใช่ไหมอ่ะนี่เห็นไหม Incendio ก็คือมีออร่าสีฟ้าขึ้นมา เราก็ต้องเลือกการ์ดที่มีออร่าแบบนี้ลงไปไว้ในสำรับของเราด้วยนะคะถามว่าถ้าไม่เอาได้ไหม ก็ได้แหละ แต่ว่าเสียงสะท้อนของเธอก็อาจจะไม่ได้ลงสนามมาช่วยเธอมากมายนักนะคะ เราก็เอาการ์ดที่มีความเป็นของเสียงสะท้อนลงไปนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ย เราก็อาจจะเอาอันที่เราถนัดหรืออันที่เราชอบอะลงไปเสริม แต่ก็คือก็ควรจะมีการ์ดที่เป็นการ์ดของเสียงสะท้อนที่เราเลือกด้วยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือพอมันเป็นความเป็นเบลลาทริกใช่ปะ อันนี้เราขอยึดที่เบลลาทริกซ์ เลสแตงนะคะ เพราะเราค่อนข้างชอบ อันหลักๆแล้วก็จะใช้ต้นวิโรจน์จำหวด อันนี้ก็คือเหมือนเป็นตัวล่อเป้าอะทุกคน ก็คือพอมันมีอันเนี้ยขึ้นมาใช่ไหม การโจมตีก็จะไปอยู่ที่ตรงเนี้ยเป็นหลัก และที่สมมติเราเจอสายฟ้าใช่ไหม แล้วเรามีหมอก เราเอาหมอกมาซ่อนตัวเราเอง สายฟ้าจะไปโจมตีที่เอ่อต้นไม้แทน monster ก็จะไปหาต้นไม้ก่อนนะ ประมาณนี้ก็เป็นการที่ดีอ่ะ อืม ไม่งั้นเราจะรับ damage เต็มๆเลย พอมีต้นไม้ต้นต้นวิลโลมาช่วยก็คือเหมือนมาแบ่งเบา <laughs> damage ออกไปจากเราบ้าง อันนี้ Obscurus ใช่ป่ะ แต่ถ้าเราฟังเสียงในเกมมันจะเหมือน Off Q อ่ะ เออ มันจะออกเสียงแนว Off Q แต่จริงๆมันคือ Obscurus นะคะ อันนี้ค่อนข้าง damage สูงมากนะคะ แต่ว่าต้องเล็งดีๆ ถ้าเกิดว่าเขา move หนีทันก็เหมือนปล่อยทิ้งคล้ายๆ Incendio แต่ว่าจะไม่จะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าพลาดเป้าแล้วพลาดเป้าเลยอ่ะ คือยังคือยังสามารถสร้าง damage ให้ให้ศัตรูได้บ้างเนาะ ถามว่าทำไมไม่เอา Incendio ลงไปใช่ป่ะ ส่วนตัวไม่ค่อยถนัดอันนี้เท่าไหร่อ่ะ คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันเหมาะกับ คู่ต่อสู้ที่เป็นเป้านิ่งมากกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่คล่องแคล่วเคลื่อนไหว เอ่อ เคลื่อนไหวได้เร็วอ่ะ มันจะเหมือนเราโยนทิ้งไปเฉยๆเลย แต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ เดี๋ยวเราไปอธิบายเกี่ยวกับ Incendio ที่หลังนะคะ บอกก่อนว่าอันนี้เอาตามที่เอาตาม sense ที่เล่นไม่ใช่กูรูอะไรนะคะ อีกการ์ดหนึ่งที่เราค่อนข้างชอบเลย แล้วก็เอาลงเสมอเลยคือฝนฟ้าคะนองนี่นะคะ มันจะต่างกับเอ่อก้อนเมฆสายฟ้าตรงที่ว่ามันสร้าง damage ให้กับเอ่อ ทุกทุกเป้าหมายในในสนามฝั่งตรงข้าม หมอกนี่ต้องเอาลงนะคะ กลับกันก็คือมันเอาไว้ซ่อนสายฟ้าเมื่อกี้นี้นั่นเองเนาะ Protego ก็ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าใช้เป็นเนี่ยคือมัน มันต้องเอามาใช้คู่กับหลายๆอย่างจริงๆอ่ะเอาวงเดียวก็มีประสิทธิภาพอยู่แต่ถ้าถ้าถ้า trick ให้เล่นเนี่ยให้แนะนำนะ ให้ใช้ตอนที่เราเอาเฮอร์ไมโอนี่ลงไปแล้ว
แล้วถ้ามีการ์ดคาถาย้อนกลับอยู่ใน deck ของเราก็จะดีมาก เดี๋ยวตอนเล่นจะให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ
อันนี้ก็คือการ์ดคู่หูที่เราจะต้องเอาลงเหมือนกันเหมือนกันการ์ดคู่หูเองการ์ดคู่หูมันก็มีออร่านะเราก็เลือกที่ออร่าลงหรือใครจะไม่เลือกก็ได้นี่แล้วแต่นะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันไม่ได้อยากได้รอนวิสลีย์ฉันอยากจะอยากจะได้มากอนนาเก้าอย่างเงี้ยเพราะว่ามากอนนาเก้าก็ดีเหมือนกัน อันนี้คือ Prior ที่เราพูดไปขอเรียกสั้นๆว่า Prior พอนะชื่อยาวจังเลย ก็คือคาถาย้อนกลับอ่ะคาถาย้อนกลับมันคือชื่อการ์ดก็คือคาถาย้อนกลับใช่ปะแต่ถ้าเอาจริงๆเอาภาษาเข้าใจง่ายๆเลยก็คือมันคือ copy ก็คือเมื่อเรามีการ์ดเนี้ยอยู่ในสำรับอ่ะ เอ่อ เวทต่างๆที่เราเพิ่งใช้ไปจะย้อนกลับมาในสำลัก ในสำลักสำลักน้ำไปเลยไม่ใช่ในสำรับอีกรอบหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องรอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถ้าเราอย่างเช่นโพเทโกเมื่อกี้นี้ใช่ปะถ้าเรามีเฮอร์โมนีแล้วเราก็มีคาถาย้อนกลับด้วยเราจะได้วงเวทสีฟ้าทั้งหมดสามวงครับซึ่งอาจจะทำให้คู่ต่อสู้ที่โดนเนี่ย ลดค่า เอช พี ของเขาอาจจะลดฮวบไปครึ่งหลอดได้เลยเพราะฉะนั้นก็คือแบบว่ามันอยู่ที่การใช้นะทุกคนเราก็ ไม่ได้เป็นกูรูนะเพียงแต่ว่าเฮ้ยพอเล่นไปแล้วรู้สึกว่ามันใช้แบบนี้ได้แล้วมันโอเคก็เอามาบอกทุกคนนั่นเองเนาะถือว่าเป็นการ์ดโปรดของเราเลยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้แค่ครั้งเดียวนะคะคือประมาณว่าเปิดก่อนได้เปรียบเนาะเอาเฮอร์ไมโอนี่ลงแล้วก็ใช้เลยพยายามให้ได้สามวงหรือสองวงก็ยังดีอะแล้วก็พอพอพอเฮอร์ไมโอนี่หมดหรือเดินออกไปแล้วก็คือไม่ใช้แล้วนะคะเพราะว่าตัวนี้เวลาเราใช้เราต้องยืนอยู่ข้างในวงด้วยนะถ้าเราไม่ยืนอยู่ข้างในวงมันไม่ทำงานนะคะแล้วเราอาจจะกลายเป็นเป้าที่ทำให้ ฝั่งนั้นพยายามโจมตีเราอันนี้ก็คืออโกเมนตีใช่ปะก็มันเป็นคาถาของเนวิลเนวิลลองบัตทอมนะคะแต่ว่าเราเราได้มาในเสียงสะท้อนของเบเรทิกเลสแตงอ่ะก็ก็เป็นคาถาน้ำที่ค่อนข้างดีแล้วมันจะดีมากถ้าเธอเอาไปใช้สู้กับพวก มังกรธาตุไฟต่างๆนานาเอออันนี้จริงๆนะเพราะว่าพวกมังกรพวกนั้นรับมือยากมากเลยไม่ว่าจะเป็นเพิงปีศาจหรือว่าไอ้ไข่เนี่ยไอ้ไข่เน่าเนี่ย <laughs> เพิงปีศาจนี่ก็ตอนมันเป็นตัวเล็กๆก็โอเคนะพอมันเป็นตัวใหญ่ๆเริ่มเริ่มรับมือยากนะคะเพราะฉะนั้นใช้คาถาน้ำจะดีมากอันนี้อีกนะคะมังกรนี่ก็น่ารำคาญอยู่เหมือนกันเวลาลงมานะมันเป็นไฟเนาะแล้วก็ไอตัวที่น่ารำคาญที่สุดเลยก็คือไอไอมังกรโนเวหลังเป็นสันนี่เลยค่ะถ้ามันเลี้ยงถ้าฝั่งตรงข้ามเลี้ยงจนโตนี่ก็คือแบบโอ้โหกว่าจะจัดการมันได้ยากมากนะคะต้องใช้ต้องใช้คาถาน้ำไปจัดการเขานะคะพวกมังกรไฟพวกนี้ก็คือตรงกันข้ามมาเนาะ common sense ไฟก็แพ้น้ำอะไรเงี้ยเออถ้าเราไม่มีน้ำเลยเราก็อาจจะจัดการไอ้พวกมังกรพวกนี้ยากนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำของเนวิลลงมันทอมเนี่ยค่อนข้าง ดีมากๆนะคะ ถ้าไม่เอากระสุนน้ำจะเอาคุกน้ำไปก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเราไปเจอเอ่อศัตรูที่เป็นไฟเราก็ใช้น้ำอะเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าทุกคนมีอันไหนเรามีคุกน้ำหรือว่ามีกระสุนน้ำก็เลือกไปสักอันนึง
แต่ทั้งสองการ์ดเนี่ยก็จัดเป็นการ์ดที่ควรค่าแก่การอยู่ใน deck นะ ก็เอาลองไปพิจารณากันดูอีกทีเนาะ
อีกอันหนึ่งที่แบบค่อนข้างชอบเลยก็คือยูนิคอร์นนะคะอันนี้คือแถวหลังก็คือแนวหลังมันเราต้องเลี้ยงเขาก่อนนะเราต้องเลี้ยงเขาให้รอดนะพอเราเลี้ยงเขารอดแล้วเขาจะโจมตีแนวหลังให้เราคือบางทีอ่ะเอ่อผู้ใช้เวทอ่าพ่อมดแม่มดเอ่อผู้วิเศษไอในเกมมันใช้คำว่าผู้วิเศษเนาะจะยืนอยู่ข้างหลังสุดแล้วอาจจะโจมตีไม่ถึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงยูนิคอร์นจนโตได้มันจะไปวิ่งโจมตีให้นะคะแต่เราต้องเลี้ยงมันให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอคนอื่นคู่ต่อสู้ที่เขารู้จักว่ายูนิคอร์นทำอะไรเขาก็จะเล็งที่ยูนิคอร์นก่อนนะคะเช่นเดียวกันถ้าคุณไปสู้กับคนที่อัญเชิญยูนิคอร์นออกมาคุณก็รีบจัดการมันซะถ้ายูนิคอร์นคือแถวหลัง เอ่อเปียโททมโลโคโมโทก็คือแถวหน้านะคะ เออ แล้วก็จริงๆอาการเล่นพวกเนี้ยมันมีรายละเอียดมี guideline บอกนะทุกคน ทุกคนอาจจะแบบไปอ่านอีกทีนอกเหนือจากที่เราบอกเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ตัดภาพไปเล่นกันเลยจะได้แบบว่าเห็นกันไปเลยว่ามันเล่นกันยังไงนะ ที่บอกว่าเล่น Protego แล้วมันจะได้สามวงสองวงมันเล่นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า ก็คือ Protego ยังไม่ขึ้นมาในในในการ์ดในรอบแรกในราวแรกของ <laughs> ของการ์ดเรานะ เพราะฉะนั้นเราก็จะยังไม่เอาเฮอร์ไมโอนี่ลงนะทุกคน เราก็จะใช้คาถาน้ำของเนวิลลอบอทอมก่อน อันนี้ก็คือ ต้องเล็งดีๆเนาะ มันเป็นแนวยาวอย่างเดียวเนาะ อ่ะ โดน Expelliarmus ไปนะคะ ก็จะใช้ไม่ได้ไปแป๊บหนึ่ง เราก็ใช้ Oculus ค่ะ หรือว่าในในเกมเราจะได้ยินเสียงว่า Ocu นะ ค่อนข้างน่ารักนะ อันนี้เขาใช้สายฟ้าเราก็ซ่อนในหมอกค่ะทุกคน เราต้องซ่อนในหมอกเนาะ อ่า เห็นไหมมันมีสายฟ้าสองแบบ มีสายฟ้าแบบว่าก้อนเมฆมันจะเจาะจงแค่เป้าหมายเดียว แล้วก็สายฟ้าที่เป็นสายฟ้าแบบเมื่อกี้ก็คือฝนฟ้าคะนองก็คือจะทั้งหมดนะคะ มันจะโจมตีทุกเป้าหมายทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ Oculus นะคะ ก็คือค่อนข้างค่อนข้างสูง อันนี้เห็นไหมเรามาแล้วเกนไมโฮแมนี่เกนเจอร์ของเรามาแล้ว แล้วเราก็ใช้ Protego เราตอนนี้เราได้สองวงนะคะ ซึ่งคาถาย้อนกลับของเราไม่ได้ย้อนกลับ Protego ให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้แค่สองวงแค่นั้น คือถ้าแบบ manage ดีๆ หรือว่าดวงดี ใช้คำว่าดวงไหม ถ้าดวงดีมากๆ บางทีคาถาย้อนกลับของเราที่มีอยู่ในเครกอะมันก็จะย้อนกลับ Protego กลับเข้ามาทันทีพร้อมกันเลย มันก็จะได้ทั้งหมดสามวง แต่อันนี้คือสองวงก็โอเคแล้วนะคะ สำหรับเราอะนะสองวงก็จัดว่าโอเคแล้วนะคะ แล้วก็เอาคลุกน้ำไปขังนะคะ ไปขังฝั่งตรงข้ามนิดนึงอ่ะให้สำลักน้ำกันไปนะ เอาต้นไม้ออกมาฮะ ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจเอาออฟคิวโอ้หมดแล้ว <laughs> น้องไปแล้วนะคะทุกคน โอเค ไปต่อกันเลยนะคะ เพื่อนเขาเอาสายฟ้าลงมาแล้วเราก็ต้องซ่อนค่ะซ่อน อ่า ให้ซ่อนให้เพื่อนด้วยนะคะ เอาไปเลยเพราะว่าเรามีคาถาย้อนกลับดังนั้นหมอกเราจะมาสองครั้งนะคะ ทุกคน ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะคะ แต่หมอกเนี่ยมันจะไม่ได้สามารถซ่อนเราจาก monster นะ หมอกจะซ่อนเราจากฝาสายฟ้าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าจะแบบว่าซ่อนตัวเองจากจาก monster ต้องใช้ต้องใช้อีกแบบหนึ่งต้องใช้ต้องใช้เขาเรียกอะไรวะต้องใช้ barrier อีกแบบหนึ่งนะ เออ ต้องไปแบบดูกันอีกทีนึง
Keep going. You've got this.
อ่ะ ก็ใช้ Oculus จบแล้วหรือเปล่า จบแล้วนะฮะทุกคน เรียบร้อย อ๋อ ฉัน เอ็ม วี พี เหรอ โอเค พอจะเห็นภาพไหมทุกคน ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาจัด การ์ดใหม่อีกรอบ เดี๋ยวเราพาไปดูการ์ดคู่หูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคุกน้ำออกด้วย แต่เอาการ์ดคู่หูก่อน เมื่อกี้ยังไม่พูดใช่ไหม อันนี้ก็คือเหมือนกันนะ การ์ดคู่หูก็จะมีออร่าสีฟ้า ซึ่งก็จะจัดเป็นการ์ดของเสียงสะท้อนเบลทริกดัสแตง ซึ่งเสียงสะท้อนแต่ละเสียงสะท้อนอาจจะได้การ์ดคู่หูในในแบบแตกต่างกัน อันนี้เราก็จะชอบ ส่วนใหญ่เราก็จะเล่นเฮอร์ไมโอนี่เนาะ เพราะว่ามันบังเอิญ มันไม่ได้บังเอิญหรอกจริงๆแล้วมันเป็นการ์ดตัวอื่นนะคะ แต่เราก็ไปเปลี่ยนในเสียงสะท้อนของเบลทริกให้ได้เฮอร์ไมโอนี่นะคะ และอันนี้ก็คือ Daniel Page นี่ก็คือจะเป็นอะไรแบบเป็นฟื้นฟูนะคะน้องจะมาฟื้นฟูรอนวิสลีย์ลงมาก็คือน้องจะเปลี่ยนเอ่อตัวพวก ตัวมอนต่างๆอ่ะให้กลายเป็น หนึ่งในหมากรุกของน้องอะนะ เราไม่รู้ว่าในในภาษาหมากรุกมันเรียกว่าอะไรหมากใช่ไหมมันก็เรียกว่าหมากแหละใช่ปะ มากอนนาเก้าก็คล้ายๆกับ ก็คล้ายๆกับรอนวิสลีย์ที่เป็นตัวหมากรุกเมื่อกี้นี้แหละ แต่ก็คือแค่เนาะเอ่อแค่มากอนนาเก้าออกมาก็จะเปลี่ยนพวกมอนต่างๆเนี่ยให้กลายเป็นหมูหมากาไก่อะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเอาคุกน้ำออกแล้วเอายูนิคอร์นลงไปแทนนะคะทุกคนแล้วก็เอาไปไปต่อเลย ก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะคะทุกคน มันก็มีแพ้มีชนะไปกันบ้าง จริงๆชมไม่ค่อยซีเรียสนะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบคำว่าชนะต่อเนื่องด้วย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เวลาเราชนะต่อเนื่องเยอะๆ แล้วเราไป battle อ่ะ แล้วเขาเห็นว่าเราชนะต่อเนื่องเยอะๆอ่ะ เขาจะลุมเราจ้า เวลาเราชนะต่อเนื่องเยอะๆแบบห้า ห้า หก เจ็ด แปด สูงสุดคือแค่สิบแค่นั้นใช่ป่ะ เขาจะลุมอ่ะ เรารู้สึกว่าเขาจะเล็งมาที่ที่ผู้ชนะต่อเนื่องก่อน ดังนั้นเราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบคำว่าชนะต่อเนื่องสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่ามันกลายเป็นเหมือนว่าเราไม่มีโอกาสที่จะได้คิดนะ เพราะทุกคนลุมสาบฉันอย่างเดียวเลยประมาณนี้เนาะ มาฮะ ไปดูกัน มาแล้วโพเทโก้ของเรามา มาการ์ดแรกเลยนะ เดี๋ยวรอเฮอร์ไมโอนี่ก่อน มาแล้วเฮอร์ไมโอนี่เกนเจอร์ของฉันมาแล้ว ก็เอาโพเทโก้ลงไป เห็นไหมคาถาย้อนกลับกลับกลับมาให้โพเทโก้มาอีกรอบนึง ตอนนี้เราได้สองวงใช่ไหมอ่ะ เห็นไหมฝั่งนั้นก็จะพยายามทำให้เราออกจากวงให้ได้ แต่เราก็จะไม่ เราก็จะยืนอยู่ต่อไป แล้วเราก็โพเทโก้ลงมาเป็นสามวงฮะ ยืนดีๆฮะ แล้วมันก็จะไปสามวงเลยนะคะ แต่ว่าฝั่งนั้นเขาเอา barrier ออกมาครับ ก็ไม่เป็นผลสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรามีสามวงไง เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ว่ามันยังคงอยู่ แต่ฝั่งนั้นก็จะพยายามทำให้เราออกจากวงให้ได้ <laughs> ใช่ ถ้าเกิดว่าฝั่งตรง ถ้าเธอไม่ใช่เป็นคน ไม่ใช่คนใช้โพเทนโก้ใช่ไหม อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้ว เธอก็ต้องพยายามทำให้เขาออกจากวงให้ได้นะคะ เพราะว่าโพเทโก้จะทำงานก็ต่อเมื่อ เอ่อ มีใครสักคนยืนอยู่ในวง สมมุติว่าเธอใช้โพเทโก้ แต่ว่าเธอถูกทำให้กระเด็นออกไป เพื่อนอีกคนสามารถเอ่อไปยืนอยู่ในวงนั้นได้ อันนี้เราเอายูนิคอร์นออกมาแล้วนะ แล้วเอาน้องแดเนียลออกมาด้วยช่วยเลี้ยงยูนิคอร์นให้ฉันทีนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วเราไม่มีเฮอร์ไมโอนี่แล้ว ดังนั้นเราจะไม่ใช้โพเทโก้แล้วนะคะ ทุกคน เราไปใช้ฝนฟ้าคะนองแทน แล้วก็แดเนียลทำไมเธอไม่ดูยูนิคอร์นของฉัน อ่ะ แต่ว่าน้องตื่นแล้วนะคะ เห็นไหมน้องก็จะพุ่งไปที่แนวหลังแล้วน้องก็จะโจมตีไม่เลิกไม่ลานะคะ ประมาณนี้นะคะ เอาเขาควิดมัน โอเค อ่า แต่ฝั่งนั้นเขาก็มีกระทิงป่า เอ้ย หรือหมูป่าวะ อ่า เอามาโจมตีแนวหลังอยู่เช่นกันนะทุกคน เราก็จะใช้กระสุนน้ำฮะ อ่า เสียงสะท้อนเราออกมายังเนี่ย เราเหมือนเราไม่ค่อยได้ใช้ เอ่อ การ์ดที่เป็นของ เบเรติก สักเท่าไหร่นะคะ อ่า ครั้งนี้เป็นคุณคนนี้ เอ็ม วี พี ไปเนาะ ก็คือให้ดูยูนิคอร์นเฉยๆนะ อ่ะ ไม่ได้แบบว่าจะให้ดูเสียงสะท้อน เราก็จะชอบแบบ เออ เอามาแบบลองเปลี่ยนการ์ดบ่อยๆนะ เพื่อจะได้รู้ไงว่าแบบว่า เฮ้ย จัดแบบไหนมันโอเคกว่าการเล่นแบบไหนมันโอเคกว่ากัน มันจะได้รู้ไง เพราะการ์ดบางการ์ดอะพอไปเล่นกับการ์ดอื่นอาจจะดูไม่เก่ง แต่พอเราลองเปลี่ยนการ์ดอื่นปุ๊บ อ้าว เฮ้ย การ์ดนี้อาจจะดูแบบ ดู ดูเก่ง ดูแข็งขึ้น ดูแข็งขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนแบบว่าลองแบบหลากหลายไปนะคะ อันนี้เราไม่ใช่กูรูนะ จริงๆก็คือลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็เอามาแชร์แชร์บอกกันไปเนาะจะได้แบบว่าเล่นกันแบบสนุกสนาน อย่าไปเครียดมันนะเวลาแพ้ เออ อย่าไปเครียด อย่าไปเครียด มา อ่า ถ้าเรา มีไอ้นาฬิกาทรายนี้ก็คือเหมือนนาฬิกาของเฮอร์ไมโอนี่ไหม ที่เป็นคา อ่า นาฬิกาย้อนเวลามันก็จะเหมือนแบบว่ามีเฮอร์ไมโอนี่สองคน ถ้าเราใช้ก็คือ ก็จะมีเฮอร์ไมโอนี่ ก็มีเราสองคนใช่ไหม แล้วเราก็มี คุณเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์อยู่ในสนามด้วย เขาก็จะใช้คาถาตามเรา เพราะว่าเหมือนเฮอร์ไมโอนี่นี่เขาก็จะเป็นตัวเหมือนแบบ เหมือนตัวก๊อปคาถา แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคาถานะ พวกคาถาบางคาถาเขาก็ไม่ เขาก็ไม่ได้ใช้ตามเรา แต่อย่างคาถาเล็กๆน้อยๆ เขาก็จะใช้ด้วย เหมือนถ้าเรา ใช้ อ่ะ แอบประมาณนี้เห็นไหม ถ้าเราใช้โปเตโก้เขาก็ใช้โปเตโก้ ถ้าเราใช้คาถาเมื่อกี้นี้นาฬิกาเมื่อกี้นี้เขาก็ใช้คาถานาฬิกาเหมือนกัน แต่อย่างพวกคาถาฝนฟ้าคะนองอะไรเงี้ย ไม่เหมือนจะไม่เหมือนจะเขาจะใช้ตามไม่ได้เนาะ อืม
Now you now you're in trouble. I'll get you for this.
เริ่มงง เริ่มรู้สึกแบบ เอ๊ะ ทำไมไม่ค่อยมา <laughs> เริ่มรู้สึกเหมือนคาถาไม่ค่อยมา แล้วก็จะใช้ ออฟคิว นะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าเราใช้คาถาย้อนกลับใช่ไหม เรามีการ์ดคาถาย้อนกลับ แล้วคาถามันย้อนกลับมาในสำรับเราแล้ว แล้วเราไม่ใช้มันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นบางทีเราก็จะรอก่อน รอให้ไอ้คาถาย้อนกลับนั้นน่ะ ใช้คาถาที่มันจัด ก๊อปปี้ มาให้ก่อน แล้วค่อยไปใช้คาถาใหม่เนาะ ไม่ มันจะได้ไม่เสีย ไม่เสียสิทธิ์การใช้คาถาย้อนกลับ หรือก็คือการ ก๊อปปี้ การ์ดนั่นเองเนาะ อืม เห็นไหม เราต้องเลี้ยงไข่ อันนี้ไม่ใช่ไข่ของเรานะ ไข่ของ ไข่ของคุณเพื่อนเรา เราก็จะพยายามช่วยเขา แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะว่าหมอกมีแค่หมอกเดียวเนาะ แต่ก็ต้องพยายามแบบว่า เออ เนี่ย ในพอมันเป็นฝั่งตรงข้ามเราก็จะต้องพยายามจัดการอีมังกรตัวนี้ให้ได้ใช่ป่ะ แต่พอมันเป็นฝั่งเดียวกันก็คือต้องต้องช่วยเพื่อนเลี้ยงนิดนึงนะ อย่าไปปล่อยแบบเออช่วยเพื่อนเลี้ยงนิดนึง เพราะว่าถ้ามันโตมาได้เนี่ยมันจะเอออลังการงานสร้างจริงๆนะตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆเลยนะ ถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันโอเค แต่ถ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือโอ้ my god ฉันเกลียดมันมากเลย ไอ้พันไอ้ไข่มังกรนอร์เวย์หลังเป็นสันเนี่ย ไม่ไหวจะสู้กับมันฮะ เพื่อนก็เอาไข่ออกมาอีกแล้ว เพื่อนก็ขยันเอาไข่ออกมามากๆเลย อ่ะ มาอีกตัวนึงแล้วนะคะทุกคน อ่า จังหวะนี้เราทำได้แค่ยิงกระสุนน้ำ โอเค ฉันว่าเพื่อนต้อง เอ็ม วี พี แน่ๆนะคะ จริงๆด้วย
มาว่ากันด้วยเรื่อง Incendio นะคะ ก็คือ ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ มันดีแต่ว่ามันใช้ได้ไม่ตลอดนะ อย่าง Incendio เนี่ยเหมาะกับเวลาเราไปสู้กับ summon นะคะ ก็คือพวกที่ใช้พวกที่เล่นแฮกริดนะ พวกนี้เขาจะมีมอน มีคาถาอัญเชิญมอนต่างๆเนี่ยออกมาเยอะมาก ซึ่ง Incendio เนี่ยควรเอาไปใช้กับ summon โดยเฉพาะพวกที่เลี้ยงมอนให้โต อย่างเช่นไข่มังกรหรือว่ายูนิคอร์นอย่างเงี้ยคือ Incendio มันเหมาะกับเป้านิ่งอะหรือว่าเคลื่อนไหวน้อยที่สุดอะถ้าเราเอาไปเล่นกับผู้วิเศษใช่ปะก็คือมันเคลื่อนที่ตลอดเวลาบางทีมันจะเหมือนโยนทิ้ง เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอมอนที่มีมันมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ช้าหรือยืนอยู่เฉยๆ เพราะฉะนั้น Incendio จะดีมากๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูอันนี้นะ เพราะอันนี้เราแพ้นะคะ มอนเขาเยอะมากยั่วเยี้ยเต็มสนามไปหมด เอาไปดูกันเลย
Unicorn.
เห็นไหมว่าเขาเลี้ยงมอนเยอะมาก คือในในสนามเนี่ยมีทั้งมอนที่กำเนิดเลย แล้วก็มอนที่ต้องเลี้ยงใช่ปะมอนคือ monster นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีคำเรียกอื่นอีกไหม แต่ขอเราขอเรียกว่า monster แล้วกันเนาะ อ่ะ แล้วก็ยังมีเขาเรียกอะไรเสียงสะท้อนใช่ไหมฝั่งนู้นมีเบโรทิกใช่ไหมก็จะมีเสียงสะท้อนที่เป็นอ่าพวกคุมวิญญาณออกมาอีก เออ มีมอนที่ต้องเลี้ยง มีมอนที่ออกมาเลย แล้วฝั่งเราก็คือไม่มีทั้งเวทคุกน้ำ ไม่มีกักขัง ไม่มีหน่วงเขาไว้ ไม่มีการหยุด เออเขาเรียกอะไร หยุดการเคลื่อนไหว ไม่มีเวท เอ่อ ที่มันสามารถทำลาย เอ่อ มอนที่กำลังจะเติบโตได้ คือไม่มีอะไรเลย เป็นคาถาที่ไว้สำหรับโจมตีผู้วิเศษโดยเฉพาะ แต่ไม่ได้ มันไม่ได้เหมาะกับที่จะรับมือกับมอนน่ะ อ่ะ ตัวเย่ไปแล้วนะ เพราะเราไม่ได้มีอันนี้เลย อย่าง อย่างอีกคนเนี่ย เขายังมี Incendio ใช่ป่ะ แต่ของเราอะแทบจะไม่มีเวทที่ เอ่อ ไม่มีคาถาที่แบบว่าสามารถใช้ได้ดีกับซัมมอนอะ ถามว่ามัน มัน ถ้าคนอื่น ถ้าเขาเก่งเขาอาจจะเล่นได้ดีก็ได้มั้ง แต่ว่าเราอาจจะเล่นไม่เก่งหรือเปล่านี่เราก็ไม่รู้นะ แต่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเจอมอนเยอะๆอะ ใช้ Incendio จะ จะดีกว่า ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Incendio ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการใช้งาน ถ้าใช้ดีๆ ใช้เป็น ใช้แบบว่ากะระยะดีๆ ก็จริงๆ ถ้ามันกะระยะดีๆ มันก็ใช้กับผู้พิเศษได้นะ แต่บางครั้งอะโอกาสที่เราจะโยนไปแล้ว แล้วผู้พิเศษ move หายอะมันก็มี เพราะฉะนั้นสำหรับเราอะเรารู้สึกว่า Incendio เหมือนพอเอาออกมาใช้แล้วมันเหมือนโยนทิ้ง เราก็เลยไม่ค่อยเอาลง แต่ไม่ใช่ว่ามันเป็นการ์ดที่ไม่ดีนะ มันดีเลยอะ
Not my finest hour.
พอแพ้ไปปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราต้องมี Incendio ว่ะ เราก็เลยไปจัดเครกใหม่เอา Incendio ลงมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า battle รอบนี้เอา Incendio ลงมามันจะ work ไม่ work นะคะ ไปดูกันเลย อันนี้เป็นการอัดจากบันทึกกันดวลเนาะ ก็คือเหมือนจะอัดไปแล้วแล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้น มันไม่ยอมอัดให้นะตอนนั้นมาอัดตามไปทีหลังนะคะ นี่เห็นไหมเป้านิ่ง เราก็โยน Incendio ลงไปเลยเป้านิ่งนะคะ ถึงจะไม่ได้ทำให้ เอช พี หมดตุ้มเดียวแต่ก็หายไปเยอะอยู่นะ อ่า แล้วก็อย่าลืม อ้าว แล้วทำไมเพื่อนไม่ยอมเข้ามาในหมอกเรา อ่ะ ได้หมอกอีกอันโยนให้การ์ดคู่หู น่าจะของเพื่อนนะ เราไม่มีอันนี้ อันนี้ไอ้คู่หูคนนี้น่าจะเป็นของเพื่อนนะคะ
Just another exam.
เหมือนจะเห็นนกฮูกอยู่ฝั่งนู้น เราก็เลยโยน Incendio ลงไปนะคะ ก็คือโดนทั้งนกฮูกหายไปเลยนะ แล้วก็โดนผู้วิเศษใช่ปะ แต่ว่าก็ไม่ได้สามารถทำให้ เอช พี เขาหมดหลอด แต่ก็หายไปเยอะนะนะ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็เลยใส่ Oculus ให้เขาแล้วก็ผู้วิเศษ เออไม่ใช่ เสียงสะท้อนของเราออกมานะคะ เขาก็เลยโดนใช่ไหม น่าจะเป็นเสียงสะท้อนของเราแหละ ไม่ได้มองเหมือนกันนะว่าเพื่อนที่มาด้วยนั้นเขาเล่น เขาเล่นเสียงสะท้อนของใครเนาะ อ่า เอาเริ่มดูเพื่อนนะ เพื่อน เพื่อนถูกมอนส์ โอเค เอารอนวิสเล่ ก็เลยเอารอนเห็นไหม พอเอารอนลงมาก็คือเหมือนมัน มันเปลี่ยนมอนของฝั่งตรงข้ามให้กลายเป็นตัวหมากอ่ะ เราก็จะจัดการให้ได้นะ ถ้าจัดการไม่ได้มันก็จะกลับคืนสภาพเป็นมอนเหมือนเดิมแบบนี้ อ้าวกำแล้วไง คือเพื่อนเพื่อนไปแล้วเหลือเราใช่ไหม แล้วฝั่งนู้นยังชุบชีวิตได้อยู่ อ่า อ่า ยังไงดีล่ะ อืม ไม่อยากใช้โปเทโก้นะ ขอใช้ คิดหนักเลยแฮะ ใช้กระสุนน้ำแล้วกัน เพราะเขาซ่อนในหมอกไง คือถ้าเกิดว่าเอาสายฟ้ามาตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรอยู่ดี โอเค ตอนนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่ง วัดความอดทนแล้วจังหวะนี้นะคะ เออ เวลาเขาซ่อนในหมอกเนี่ย สายฟ้าทำอะไรไม่ได้ แต่ว่า Incendio ทำได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนซ่อนในหมอก เราก็โยน Incendio หรือใช้ Obscurus นะคะ ก็จะได้นะคะ โอเค ยังอุตส่าห์ชนะมาได้นะทุกคนอ่ะ มาขออีกหนึ่งตา อีกตาสุดท้ายแล้วจริงๆเดี๋ยวจะไปแล้วนะ คืออยากลองคาถาแช่แข็งนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้คาถาแช่แข็งเท่าไหร่นะ อันนี้เหมือนจะเป็นฤดูกาลของของหมาป่าไหม ใครไปเล่น quest หมาป่ายัง เรายังไม่สามารถผ่าน quest หมาป่าได้เลยอะ่ะ คือมันจะต้องตรึงหมาป่าไม่ให้ไปถึงจุดหมาย เราใช้ทุกคาถาแล้วคาถาน้ำแข็งคาถาแช่แข็ง ก็ไม่สามารถตรึงหมาป่าได้นะคะ ใครผ่านแล้วมาคอมเมนต์หน่อยสิว่าเล่นกันยังไงให้ผ่านใช้คาถาไหนกันเนาะอ่ะมาอีกตาเดียวเดี๋ยวจะไปแล้วจริงๆ มาถึงก็โดนคาถาเป่าลมใส่ก่อนเลยนะคะ <laughs> ก็สไตล์เดิมๆนะเฮอร์ไมโอนี่ลงแล้วก็ใช้โพเทโกรนะคะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนสไตล์บ้างแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะถูกอ่านเกมออกใช่ไหมเขาก็จะพยายามทำให้เราหลุดออกจากวงเห็นป้าน้ำแข็งบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยทำให้เราแบบไม่สามารถที่จะแบบว่าอยู่ในวงได้ตลอดเวลา เออ ก็คือแบบว่าเพื่อให้มันทำงานได้ไม่ค่อยดี อ่ะโดนออโดนออฟคิวรัสบ้างแล้วนะคะ ปกติใส่แต่คนอื่นใช่ไหมอันนี้เดินโดนเองบ้างเป็นไงล่ะ รู้สึกไหมนางเซลลี่
Oh, this isn't what the book said.
อยากลองคาถาแช่แข็งมาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็นยังไงอะก็คือเป็นวงกว้างทำให้ช้าลงเหรออ๋อโอเคทำให้ช้าลงถ้าออกจากวงช้าน่าจะแข็งแต่ว่าบังเอิญว่าเอ่อผู้วิเศษฝั่งตรงข้ามเขาออกจากวงได้ทันนะคะเขาก็เลยไม่แข็งโอเค
Keep going. You've got this.
อ่ะ มานะคะ รู้สึกเหมือน รู้สึกเหมือนใกล้จะจบแล้วละมั้งเนี่ย <laughs> โอเค ต้องจัดการแฮร์รี่ก่อนนะ ไม่งั้นแฮร์รี่จะคืน จะเพิ่มเลือดให้กับผู้เล่นนะคะ ผู้วิเศษ เราต้องจัดการแฮร์รี่ฝั่งนู้นก่อน เอาแล้วก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วละมั้ง ใช่ เรียบร้อยแล้ว จบไปอีกหนึ่งแมตช์ครับทุกคน แล้วก็นี่แหละ ประมาณนี้นะคะ Battle แบบ แบบคู่เนาะ อ่า ก็และนี่ก็คือโหมด Battle คู่ในเกม Harry Potter Magic Awakened นะคะ ซึ่งเล่นในเอ่อเสียงสะท้อนของ เบลลาทริกซ์ เลสแตงนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ คร่าวๆการจัดเครกจัดยังไง จัดอะไร คิดว่าทุกคนน่าจะพออ่านเกมได้บ้างนะ ใครที่เพิ่งเล่นก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพวกท่านบ้างใช่ไหม โอเค ยังไงก็ enjoy อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะคะ มันก็แค่เกม แล้วก็สำหรับคลิปหน้าจะพาไปเล่นเกมอะไร หรือว่าจะพาไปเล่น quest ฤดูกาลยังไงก็มาติดตามกันอีกทีเนาะ หรืออาจจะพาไปเล่นเกมอื่นก็เป็นได้ ช่วงนี้น่าจะอยู่กับเกมยาวๆ เพราะว่าพยายามจัดการอารมณ์ของตัวเองนะคะ เรื่องของปัญหาส่วนตัว ปัญหาของความสัมพันธ์ระยะไกล เราก็เลยต้องพยายามหาอะไรทำเพื่อให้ตัวเองดีขึ้น ก็น่าจะเจอกันกับคลิปเกมไปสักพักหนึ่งจนกว่าจะดีขึ้นนั่นเอง ยังไงก็ตามมากด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ แต่อย่ากด report เป็นพอนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย